เบิกใหม่เลยนะ สองแสน บาท สวัสดีครับ ผมบอย ECUindy นะครับ ก็วันนี้มาพบกับ Cayenne นะ เป็นรุ่นที่เราทำค่อนข้างพอสมควรและตำแหน่งกล่องเครื่องนะ ไม่ว่าจะเบนซิน หรือว่าดีเซล หรือว่าเป็นรถไฮบริดนะครับ ตำแหน่งกล่องเครื่องอ่ะ ก็จะอยู่ที่เดียวกันเลย ก็คือจะอยู่ในนี้ อยู่ในใต้นี้นะ สิ่งที่เจอกันบ่อยก็คือเรื่องน้ำฝน เวลาฝนตกหรือล้างรถนะครับ น้ำมันจะไหลผ่านตัวกล่องแล้วลงไปที่ใต้กล่องแล้วก็เป็นรูระบายน้ำมันจะน้ำไหลออกไปตรงตูดกล่องนะครับ ก็คันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้อายุประมาณนั้นก็ไม่เคยแกะ อี ซี ยู เลย รุ่นนี้เวลาจะดึง อี ซี ยู ออกมานะครับ มันก็ต้องมีเจาะน็อตกันขโมยออกก่อน เพราะว่ามันจะมีน็อตกันขโมยล็อกไว้ไม่ให้ดึงออกมานะครับ เท่าที่เราเช็คดูแล้วนะครับ ก็คือคันนี้เดิมๆสนิทเลย หัวน็อตกันขโมยนะครับ ไม่มีใครไปยุ่งมันมาก่อน เพราะฉะนั้นนะเราก็สบายใจว่ากล่องเครื่องอ่ะมันไม่เคยผ่านการทำอะไรมานะครับ ก็หลังจากที่เราสกัดน็อตกันขโมยออกอะไรพวกนี้เราดึงออกมาดู แล้วก็ใต้กล่องนะครับ มันจะมีเศษใบไม้แล้วก็เศษฝุ่นดินทรายอะไรพวกนี้จำนวนหนึ่งเลย พอเราหยิบออกมาได้ก็ประมาณกำมือหนึ่งอะหลังจากที่เราเอากล่องมาเช็คนะครับ ก็เจอว่า มันมีรอยไหม้อยู่ที่แผงวงจรนะครับ แล้วก็ทำให้อาการรถคันนี้จะแปลกๆหน่อยก็คือวิ่งวิ่งชะลอเบาดับแล้วก็วิ่งวิ่งก็จะมีไฟ Engine Show ด้วยนะครับ แล้วพอเราจับคอมอะไรพวกนี้มันจะฟ้องหลักๆมาเลยกล่องอื่นนะกล่องอื่นนะ ฟ้องว่า แคน bus สัญญาณหายไป แต่พอไปจับกล่องเครื่องดูมันจะฟ้องว่าลิ้นปีกผีเสื้อการทำงานอะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อย smooth คันนี้อาการรถก็เลยขับแบบไม่ smooth เท่าไหร่ อาการจะแปลกๆก็เพราะว่ามันถึงอายุกันหมดแล้ว ก็รถปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้ว สิบสาม ปีแล้ว แล้วก็เลขไมล์ก็ถึงด้วยก็คือประมาณ สิบ ปีกับแสนโล ถ้าระยะไหนถึงก่อนนะครับ ก็เริ่มมีปัญหาว่ามันจะเริ่มเสื่อมตามอายุ เพราะฉะนั้นคันนี้หลังจากเราแก้ไขไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลย ทางเราก็เคยทำคลิปไปว่ามี Panamera เครื่องตัวนี้แหละ มันก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่คันนี้เจอก่อนนะ อาการที่เจอก่อนก็คือยังสตาร์ทได้เพียงแต่รวนๆหน่อย แต่ส่วนใหญ่คันที่ทางเราเจอนะครับ ก็คือบิดสตาร์ทแล้วก็เงียบ ไออุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิหม้อน้ำอะไรพวกนี้บางทีมันติดลบ อันนั้นก็เป็นตัวบ่งบอกอีกเหมือนกันว่ากล่องเครื่องคุณอะไปแล้วเหมือนกันนะ ก็คันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ รูระบายก็ควักใบไม้ออก เอาเศษดินออกแล้วนะ คันนี้ก็ทำไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวลองดูสตาร์ท ฮึบ นะ คันนี้เลขไมล์แสนสาม ถึงระยะ service พอดี โอเค นอกนั้นไม่มีอะไร โอเค ศูนย์ message โอเค คันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงก็คือเรื่องกล่องเครื่องนะครับ เวลาถ้าไปเช็คคอมแล้วก็ฟ้อง fault code ที่มันแปลกๆนะครับ ก็ส่งมาให้ทางเราดูก็ได้ ทางเราเดี๋ยวช่วยดู confirm ให้ว่ามันเป็นอะไรจะมองไปทางไหนนะครับ ก็คันนี้อย่างคันนี้มัน fault มันแปลกๆ ทางเราก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันว่ามันรวนนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดับก็แปลกดีเหมือนกันสำหรับคันนี้ไปเข้าอู่มาแล้วนะ ราคาที่เขาแจ้งมาก็คือของใหม่เบิกใหม่เลยนะ สองแสน บาท ซึ่งตอนเนี้ยด้วยราคารถ มันเหลือประมาณล้านกลางๆอะไรพวกนี้นะ เจ้าของรถก็เลยบอกว่าเอ้ยมันดูตึงไปหน่อยนะสำหรับเบิกใหม่อะไรพวกนี้ก็เลยฝากทางเรามาเช็ค พอทางเราเช็คอะไรพวกนี้เออมันก็เป็นที่ อี ซี ยู นั่นแหละ เราเปิด อี ซี ยู มาเช็คมันก็เจอค่ารอยไหม้อะไรพวกนี้ก็ตาม step เราก็คือเราก็เคลียร์จุดนั้นนะครับ แล้วก็ใช้อะไหล่ตัวใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ไล่ค่ารอบๆนะครับว่าให้มันกลับมาเป็นค่าปกติเหมือนกล่องคันอื่นๆที่ไม่เคยเสียมาก่อนนะครับ ทางเราก็คือเราจะรู้ว่าค่ามันจะประมาณไหนอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากแก้ไขอะไรพวกนี้ก็สบายใจได้ว่าการขับขี่อะไรพวกนี้ smooth จะกลับมากดคันเร่งแล้วก็จะไม่หน่วงนะครับ ไม่ต้องคิดเวลาเร่งแซงอะไรพวกนี้ คันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วก็ฝากไว้ด้วยฮะ อีกคันหนึ่งถูกกว่าเบิกใหม่หลายหลายเลยนะ ประมาณหนึ่งในห้าที่เขาแจ้งราคามาแค่นั้นละ ก็คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยฮะ เป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้าง ฮิตเหมือนกันก็คือถึงเวลาและเริ่มเสื่อมเริ่มหมดอายุอะไรกันแล้วก็ระวังกันนิดนึง แล้วก็อย่างที่บอกฮะใต้กล่อง อี ซี ยู ก็พยายามดูว่าอย่าให้มีเศษดิน อย่ามีเศษใบไม้นะครับ ไม่งั้นถ้ามันไปอุดตันปุ๊บน้ำมันจะเอ่อท่วมไปปลายกล่องเลย แล้วกล่องมันจะมีปัญหาก็ต้องระวังกันด้วย ก็คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากไว้ด้วยอีกคันหนึ่งฮะขอบคุณครับ